ททบ 5 ร่วมกับบริษัทตะวันฉานจำกัด
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนความกล้าคิดกล้าทำของเยาวชนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม เจเล่บิวตี้ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ปุ้มปุ้ย อร่อยเต็มยิ้ม
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บพบกับพวกเราในรายการกล้าคิดกล้าทำ Green Youth
กล้าคิดกล้าทำ Green Youth
สำหรับช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วน้องๆคนไหนเนี่ยที่ไปเที่ยวไกลๆไปอยู่บ้านญาติหรือไปทำอะไรเนี่ย
ครับผม กลับมากันได้แล้ว
รีบกลับมาได้แล้วนะครับ
แล้ว
อืม
ก็ต้องเตรียมพร้อมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าหน้า
ครับ อืมใช่
ใช่ค่ะ
ผม
ครับผม
นะแล้วก็หนังสือเรียนและที่สำคัญต้องทบทวนบทเรียนด้วยเดี๋ยวจะแบบ
ใช่
อืม
เข้ากลุ่มไปหมด
ใช่แล้วครับ
เออ
ส่วนสำหรับไอซ์ครับไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นเลยครับผม
ทำไมครับ
เรื่องอุปกรณ์ครับไม่เป็นปัญหาสำหรับผมครับเพื่อนข้างๆครับ
อืม เมาใช่ไหม
เสมอครับความรู้นะครับไม่เป็นไรครับ
เพื่อนข้างๆอ่า
สีหลอกครับเหมือนเดิมได้หมดครับเรื่องชุดครับยืมเพื่อนอีกครับ
อันนั้นก็เกินไปครับไอ้
ไม่ไหวนะ
เป็นตัวอย่างที่เอาเป็นเยี่ยงไปอย่าง
ไม่ดีครับน้องๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
เอาอย่าง
ล้อเล่นครับล้อ
นะครับ
ส่วนเด็กมหาลัยนะคะยัง
เล่น
ค่ะ
อีกไกลเลยค่ะใครเลยยังมีเวลาเหลืออีกเพียบเลยและช่วงแรกในวันนี้นะคะในช่วงพินิจแนะน้องไข่มีเรื่องเกี่ยวกับนี่ค่ะ
อะไร
เสื้อเนี่ยนะ
เสื้อทำไม
เสื้อ
เกี่ยวกับขยะค่ะ
โอ้โห
ปล่อย
ถ้าอยากรู้นะคะว่าจะเป็นขยะยังไงจัดอยู่ขยะประเภทไหนเนี่ยต้องไปชมในช่วงนี้เลยค่ะ
พินิจแนะน้อง สนับสนุนโดย บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน เครือไทยออยล์ผลิตพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย สวัสดีค่ะเด็กๆคะ พินิจแนะน้องในวันนี้นะคะ เรามาคุยกันเรื่องของพลังงานขยะกันค่ะ ขยะนั่นหมายถึงของเสียที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดมลภาวะ หรือว่าสภาวะแวดล้อมเป็นพิษได้ค่ะ ดังนั้นขยะจึงเป็นปัญหาปัญหาหนึ่งค่ะ ที่ทุกชุมชนจะต้องจัดการและแก้ไขค่ะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าขยะนั้นมีอยู่2ประเภท นั่นคือขยะเปียกและขยะแห้งค่ะ พูดถึงขยะเปียกก่อนนะคะ ขยะประเภทนี้เนี่ยจะทำให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็น และเกิดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ส่วนขยะแห้งนั้นไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทย่อยๆ นั่นคือขยะที่เป็นเชื้อเพลิง และขยะที่ไม่เป็นเชื้อเพลิงค่ะ ในปัจจุบันนี้ได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีที่สามารถจะแปลงขยะให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็นำพลังงานไฟฟ้านั้นเนี่ยมาผลิตกระแสไฟฟ้า เรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีการใดบ้างในการที่จะแปลงขยะให้เป็นพลังงาน มาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ นั่นคือการฝังกลบและระบบผลิตก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบค่ะ ขยะที่ถูกฝังในหลุมฝังกลบจะเกิดการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ ซึ่งมีทั้งที่ใช้ออกซิเจน แล้วก็ไม่ใช้ออกซิเจนในการทำปฏิกิริยานะคะทำให้เกิดก๊าซชีวภาพ ซึ่งก็มีก๊าซมีเทนเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ มีการเก็บรวบรวมก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบเพื่อนำมาเปลี่ยนเป็นพลังงาน และวิธีนี้ก็มีข้อดีคือค่าใช้จ่ายถูกที่สุดเมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ สัปดาห์หน้าพี่นิดจะนำเรื่องราวของการแปลงขยะให้เป็นพลังงาน มาคุยกันต่อว่ามีวิธีการใดอีกบ้าง วันนี้ลาแค่นี้ สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน เครือไทยออยล์ผลิตพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ